สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า My Love ด้วยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน แล้วก็คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มากดติดตามเพิ่มแล้วก็เป็นกำลังใจให้ มายเลิฟ นะคะ คอมเมนต์ทักทายกันเนาะ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงนะคะ วันนี้ได้ไปยินข่าวมานะคะ ว่าวันที่ สามสิบเอ็ด มีใครจะขายอะไรเกิดขึ้นในวันนั้นนะคะ คือ วันโชคดีของคนไทยคือวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สิบหกใช่ไหมคะ ที่เขาพูดเนาะ แต่ วันโชคดีของลุงป้าคือวันที่ สามสิบเอ็ดนะคะ ที่เขาบอกเนาะ ที่จะมีการขาย สองแปดแปดให้ว่างั้นเถอะค่ะนะคะ ก็คือมอบสิ่งนั้นให้ลุงโดยตรงประมาณนั้นแหละค่ะ ในสิ่งที่เขาพูดเนาะ แล้วก็พูดไปถึงเกี่ยวกับนะคะ การด้อยค่า คนเราที่เกิดมานะคะ มี หน้าที่การงานหรือว่า ทางครอบครัวนะคะ เป็นความยากลำบากของแต่ละคนที่เอาออกมา ด้อยค่ากันบูลลี่กันนี่แหละค่ะเนาะ นะคะ ที่พูดถึงกันและกันใน ระหว่าง อีกคนก็พูดว่าเขาบอกว่าด้อยค่าตัวเอง ตอนนั้นมี สามพัน ก็คือลุงไม่มีอะไรเลย อายุจะห้าสิบอยู่แล้ว แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่มีฝาบ้าน ไม่มีห้องน้ำ ไม่มีฝาอะไรก็ คือการด้อยค่ากันทั้งนั้นแหละค่ะนะคะ คือต่างคนต่าง ต่างว่าให้กันประมาณนั้นแหละค่ะ คือลุงก็ว่าให้เขา ว่ามีแค่สามพัน เขาก็ถามลุงกลับไปว่า แล้วตอนนั้นลุงมีอะไร ยังไม่มีอะไรเลย แม้แต่รถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งยังไม่มี ส่วนเขามีทั้งมอเตอร์ไซค์มีทั้งรถไถ ในช่วง ที่ อยู่ที่หมู่บ้านเดียวกันน่ะ เขาพูดนะคะ ในสิ่งที่เราไปฟังมาเนาะ นั่นก็คือการ การด้อยค่าซึ่งกันและกันนะคะ และก็ แต่เสีย เสียดายอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ พอมีคำพูดของแม่ที่พูดออกมาในลักษณะนี้ เรากลับได้ยินเสียงลูกพูดเสริมขึ้นมาในคลิปด้วย อันนี้เราทำให้เราได้เห็นนะคะว่า คือการด้อยค่าของ แม่หรือของครอบครัวเขาด้อยค่าคนอื่นนี้ มันทำให้ลูก จะเอาไปเอาสิ่งที่แม่ทำให้เห็นนี่แหละค่ะ นะคะ สิ่งที่แม่หรือพ่อปฏิบัติให้เห็นนี่แหละว่า พ่อแม่พูดยังไงทำยังไงให้ลูกเห็น ลูกก็จะเอาสิ่งนั้นแหละค่ะ ไปดูถูกคนอื่น ไปดูถูกผู้อื่น ไปด้อยค่าผู้อื่น หรือไปบูลลี่ผู้อื่น คือลูกจะจดจำสิ่งที่เรานี่แหละค่ะ เป็นคนกระทำให้ลูกเห็น เราทำยังไงนะคะ ให้ลูกเห็น ลูกก็จะเอาสิ่งนั้นแหละไปทำตาม เพราะครอบครัวเป็นยังไงก็จะอย่างนั้น ก็เหมือนถ้าสมมุติพ่อแม่ทะเลาะกันในครอบครัวเนี่ย ลูกอยู่ด้วย ลูกก็จะติดเอานิสัยตรงนั้นแหละ ที่คำว่าทะเลาะกันในครอบครัวนี่แหละค่ะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขา เพราะเราเป็นพ่อเป็นแม่ ทำให้เขาเห็นเป็นตัวอย่าง เขาจะจดจำสิ่งนั้นแหละค่ะ เอาไปทำเป็นตัวอย่างเหมือนกัน อันนี้คือน่าเสียดายตรงนี้มากเลย เวลาพ่อแม่ด้อยค่าคนอื่น หรือว่าพูดบูลลี่คนอื่น แม้แต่การยัดเยียดนะคะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ให้ผู้อื่นทำให้ลูกเห็น อย่าบอกเลยว่านะคะ ที่ออกมาพูดว่า คนที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้าเนี่ย นะคะ เข้าไปติดตามลุงป้าเนี่ย ไม่ละอายใจบ้างหรือ ครอบครัวไม่บอกบ้างหรือว่า อายครอบครัวบ้างไหม ที่ไปติดตามคนที่เป็น ทำร้ายเด็กถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยนะคะ จะได้สองแปดแปดในวันที่สามสิบเอ็ดนี้ที่เขาถามถึงนะ เราก็อยากจะตอบไปเหมือนกันนะคะ ในสิ่งที่เรามาติดตามเนี่ยนะคะ เราติดตามเพราะเราเห็นตั้งแต่ต้นว่าครอบครัวของคุณพูดว่าอย่างไรบ้าง ในช่วงเกิดเหตุใหม่ๆ จนกระทั่งมาสงสัยลุงช่วงหลัง ทุกอย่างมันจึงเปลี่ยนไปไงคะ จากที่เราติดตามเห็นใจเด็กในครั้งแรก แต่เรากลับเปลี่ยนมาอยู่ฝั่งที่คุณสงสัยและให้สองแปดแปดเข้าไปนั่นแหละค่ะ เขาถึงติดตามได้ทุกวันนี้เพราะอะไร เพราะเขาเห็นการโกหกเกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งแรก ยกที่เหมือนมายเลิฟเจพูดเนี่ย พฤติกรรมพ่อแม่ทำยังไงให้ลูกเห็น ลูกก็จะทำตาม การโกหกตั้งแต่ครั้งแรกที่ สื่อถาม เพราะว่าอะไร โกหกเพื่อเอาตัวเองรอด โกหกเพื่อให้ตัวเองรอด ได้เห็นทั้งครอบครัวแล้วเห็นไหม เพราะคำว่าโกหก เราจึงไม่ไปติดตามไงคะ เมื่อคุณโกหกตั้งแต่แรก แล้ววันต่อๆมามีหรือเราจะ ไว้ใจคุณว่าคุณจะไม่โกหกเราต่อ ในเมื่อวันแรกคุณยังโกหกกันเลยนะ พอเขาจับได้คุณถึงมาแก้ตัว แม้แต่การขึ้นเขาเหมือนกัน เขาจับได้ค่ะหนังคาเขาว่าคุณขึ้นเขามีหลักฐานคนยืนยันสารพัดคน คุณถึงยอมรับว่าขึ้นเขาจริง แต่ก่อนคุณยอมรับที่ไหน แม่ไม่เคยขึ้น แม่ ขึ้นไม่ไหวเขามันสูง น่าก็เพราะคำโกหกของพวกคุณไง เอฟ ซี ที่เขาติดตามลุงป้าอยู่เนี่ย เขาถึงไม่ไปติดตามคุณไงคะ นะคะ ถึงหลังๆมาเนี้ยมีการ ไม่ ลงรอยกันแล้วต่างคนต่างหันออกจากกันแล้วบางคนก็ไปสนับสนุนคุณอยู่อันนั้นมันเรื่องส่วนตัวของเขาแต่คนที่เขาติดตามในคดีนี้เนี่ยที่เขามาติดตามลุงป้าอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเพราะเขามองตรงส่วนนั้นว่า เขา ยืนยืนอยู่เคียงข้างในสิ่งที่เขาเห็นว่า ลุงป้าไม่มีโอกาสที่จะทำหลานได้ถึงขั้น ต้องจากไป จากโลกใบนี้เนี่ยเขาถึงยังติดตามอยู่ไงคะแต่เรื่องส่วนตัวของลุงป้าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ในอดีตที่พวกคุณขุดกันเองขึ้นมาประจานกันนะสาวไส้ให้ให้กากินสาวไส้ให้อีแรงมาถึงสาวไส้ให้คนอย่าง มายเลิฟ เจ เจ หรือแม้แต่ยูทูบเบอร์หลายๆคน ที่เอาพวกคุณมาขุดมาพูดมาว่าเนี่ยก็เพราะการสาวไส้ให้ของพวกคุณเองนั่นแหละจึงทำให้คนที่เขาพูดถึงพวกคุณอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะการสาวไส้ของกันและกันออกมาประจานให้คนอื่นดูนี่แหละเขาจึงเอาจับเอาสิ่งนี้ไงคะมาพูดมาแย้งในสิ่งที่พวกคุณพูดกันอยู่น่ะ ถ้าครอบครัวมันสามัคคีกันจริงน่ะนะคะมันจะไม่ประจานกันและกันขนาดนี้นะคะ ถ้าครอบครัวมันรักมันมีความห่วงใยซึ่งกันและกันจริง ถ้าสงสัยกันปล่อยให้เป็นตามกระบวนการจะไม่มีการสาวไส้ออกมาพฤติกรรมแต่อดีตของใครต่อใครออกมาขุด ออกมาพูดมาโจมตีซึ่งกันและกันอย่างนั้นถ้าคนในครอบครัวมันรักและสามัคคีกัน ก็เพราะอย่างนี้ไง พวกเราจึงเข้ามาและพูดตอบโต้และเห็นต่างในสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่ทำกันอยู่เนี่ยนะคะที่เข้ามานี่คือเข้ามา อยากเห็นนะคะว่า ความยุติธรรม บนโลกใบนี้ในประเทศไทยมันต้องมีให้เห็น เพราะเราเชื่อมั่นว่าคนคนนั้นไม่สามารถที่จะทำเด็กได้ไม่มีไทม์ไลน์ที่จะไปทำเด็กได้นั่นก็คือลุงกับป้าไม่สามารถที่จะร่วมมือกันไปทำอะไรได้ในสิ่งที่พวกคุณ กล่าวหาเขานั่นแหละเราเชื่ออย่างนั้น แต่หลักฐานจะเป็นยังไงเราไม่รู้ให้ ขบวนการมันเป็นไปตามขบวนการเหมือนที่เราฟังพวกคุณพูดมาตลอดแม้แต่น้องของคุณที่บอกว่ามีหลักฐานเต็มคาราเบลแต่ทำไมวันที่ เจ้าหน้าที่ไปถามไปสอบถามวันเกิดเหตุทำไมคุณไม่ยื่นหลักฐานนั้นให้เขาทำไมคุณไม่บอกว่าเห็นจริงๆเขาจะได้ติดคุกไปตั้งแต่วันแรกนะคะที่ตามหากันนั่นแหละ แต่มันผ่านไปกี่ปีแล้วอ่ะเป็นปีคุณถึงออกหมายจับเขาได้ทั้งทั้งที่ในคดีนี้ไปร้องขอหมายจับกี่ครั้งอ่ะเขายังไม่ออกให้เลยเพราะหลักฐานมันไม่แน่นไงจนกระทั่งครั้งที่สามน่ะ ประโคมข่าวว่าเขาจะหนีเขาจะหนีเขาจะหอบโน่นหอบนี่หนี สารพัดสื่อข่าวโจมตีเขาช่วงนั้นประโคมข่าวเขาบอกว่าเขาจะหนีนะคะ นั่นแหละมันถึงมีหมายจับออกมานะคะเพราะคำว่าจะหนีจะหนีนี่แหละมันถึงมีหมายจับออกมาถึงเขา ถ้าไม่ประโคมข่าวหรือว่าไม่กระพือข่าวว่าเขาจะหนี เขาจะออก ช่องทางธรรมชาติอะไรก็แล้วแต่น่ะ มันจะไม่มีทางเกิดขึ้นว่าจะจับอย่างนี้แน่นอนนะคะ นอกจากว่านะคะ คุณมีหลักฐานแน่นๆนั่นแหละว่าเขาผิดมันถึงจะมีการออกหมายจับ แต่เผอิญว่าคดีคดีนี้มันเป็นคดีที่ใหญ่ แค่คำว่าบอกว่าเขาจะหนีเขาจะหนีแล้วเนี่ย มันก็สามารถออกหมายจับได้แล้ว แต่ความเป็นจริงถูกหรือผิดมันต้องไปต่อสู้กันต่อไป ไม่ใช่ว่าเขายังไม่ได้โดนตัดสินเลยคุณบอกว่าเขาสองแปดแปดฆ่าเด็กไปแล้วอะ อันนี้คือการให้ร้ายเขานะคะ ไหนบอกคุณว่าไม่เคยให้ร้ายใคร แต่คำพูดของคุณแต่ละครั้งคือการให้ร้ายทั้งนั้นเลยนะคะ สิ่งที่เราติดตามคุณมาทุกวันนี้เนี่ยก็คือฟังพวกคุณทั้งสองฝ่ายนั่นแหละนะคะ อันไหนที่ นะคะ มันไม่ถูกต้องเราก็แย้ง แต่อันไหนที่มันถูกต้องเราก็ฟัง แต่อะไรที่มันเป็นคำโกหกเราก็ออกมาแย้งไงคะ อันนี้คือข้อมูลที่เราติดตามพวกคุณมา ตั้งแต่เริ่มต้นนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งนะคะผู้สูญเสียหรือฝั่งลุงป้า เราติดตามเพราะเรามองเห็นในคดีนี้มันแปลกๆนั่นแหละ จึงเข้ามาติดตามกัน นี่แหละค่ะในสิ่งที่คุณพูดแต่ละครั้งคุณบอกไม่ใส่ร้าย ไม่เคยใส่ร้ายป้ายสีเขา ในศาลใช่ เพราะคุณก็กลัว กลัวความผิดเหมือนกัน แต่พอออกมานอกศาลเมื่อไหร่เนี่ย สิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณประจานเขาทุกวันนี้ก็คือการให้ร้ายนะคะ การให้ร้ายเขานะคะ เราฟังมาตลอดแหละค่ะ ในเรื่องนี้เราติดตามมาตั้งแต่ตั้งแต่ต้นแล้วอ่ะ เรามองเห็นว่าอะไรเป็นอะไรนั่นแหละค่ะ ไม่งั้นคำสาบานของคุณ วันแรกที่คุณนะคะ เข้าไปในกรุงเทพเพื่อไปออกรายการอะไรสักอย่าง และคุณไปยืนสาบานกันตรงข้ามกับวัดพระแก้วที่คุณสาบานอะไรออกมากันน่ะ แค่ข้ามคืนเองนะ เขายังมีข่าวออกมาเลยว่าพวกคุณโกหกทั้งทั้งหมดทุกคนเลยน่ะ จนกระทั่งมายอมรับว่าบอกให้โกหกน่ะ ก็เพราะคำสาบานมันศักดิ์สิทธิ์ไงนะคะ คุณโกหกอะไรไว้น่ะ พอคุณไปสาบานน่ะ สิ่งนั้นก็ออกมาประจานพวกคุณเองว่าพวกคุณโกหกกันไง เราจึงไม่เข้าไปติดตามพวกคุณไง ที่ไปฟังพวกคุณทุกวันนี้ก็ฟังอยากรู้ว่าคุณจะประจานคนอื่น คุณจะประ เอสาวไส้ครอบครัวของพวกคุณออกมาประจานกันเองแค่ไหนอ่ะ คนไทยทุกคนเขามองตรงนี้ต่างหาก นะคะ ไม่งั้นจะมีคำพูดที่พูดออกมาจากผู้เป็นยายเหรอ นะคะ ให้ไปเกิดในที่ที่ดี อย่ามาเกิดเลยกับครอบครัวที่มัน ใจจืดใจดำ อะไรที่เขายายพูดนะจำความไม่ได้แล้ว เพราะมันหลายปีมาแล้วสามปีแล้วจำไม่ได้แล้ว ไม่ได้ไปฟังบ่อยๆ นะคะ มันถึงมีคำนั้นออกมาเลยไง ว่าอย่ามาเกิดในครอบครัวนี้เลย มันใจดำอำมหิตกันน่ะ เห็นไหมนะคะ เนี่ยแหละ นะคะ ในสิ่งนี้เราเน่ะติดตามมาหมดนะคะ ในสิ่งที่พวกคุณพูดเลยไว้น่ะ มันอยู่ในโลกโซเชียลตลอด ไม่ว่าคุณจะพูดคำไหนตั้งแต่วันเกิดเหตุ จนถึงปัจจุบันนี้มันอยู่ในโลกโซเชียลหมดนะคะ คุณไม่สามารถไปลบได้หมดเลย เพราะทุกคนเขาแคปในสิ่งที่พวกคุณพูดหมดแล้วนะคะ และหลายคนเขาแคป และหลายๆช่องข่าวที่เอาข่าวพวกคุณไปออกน่ะ มันก็ยังอยู่ในที่ของเขานะคะ ใน เขาเรียกอะไรในช่องของเขาอ่ะ มันไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงหรือเอาออกไปได้เลย ข้อมูลทุกอย่างมันอยู่ในโลกโซเชียลหมดแล้วนะคะ อันนี้เราก็เลยมาตอบนั่นแหละค่ะว่าทำไมเราจึงยังจิตติดตามลุงนะคะ บางอย่างเราเห็นลุงอาจจะทำไม่ถูกต้อง ป้าอาจจะทำไม่ถูกต้อง แต่สิ่งที่เรายังยืนอยู่กับลุงป้าคือ เราเข้ามาเพราะไม่อยากเห็นใครตกเป็นแพะ อยากเห็นความยุติธรรมเกิดขึ้น ในประเทศไทย อยากเห็นว่าขบวนการมันเดินไปอย่างถูกต้องตามขบวนการของมันนะคะ ในสิ่งที่เราติดตามมานั่นแหละนะคะ คลิปนี้ก็พูดยาวนะคะ ก็พูดประมาณนี้แหละค่ะ ก็ฝาก เอฟ ซี ลุงป้าแล้วกันเนาะ เพราะว่า มายเลิฟ เจ เจ ก็จับเอาใจความช่วงอย่างนี้แหละค่ะมา คือเขาพูดยาวมาก เราจับเอาทุกอย่างมาพูดไม่หมดในคลิปเดียวเนาะ มายเลิฟ เจ เจ ก็จะพูดประมาณนี้นะคะ ในคลิปนี้เนาะนะคะ คือเราไปฟังมาเห็นเขาพูดประมาณนี้แหละค่ะ คืออายุห้าสิบแล้วยังไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง นี่ก็คือการด้อยค่านั่นแหละ เราถึงอยากออกมาพูดอย่างนี้ค่ะ คือเมื่อเรามีทุกอย่างนะคะ ขึ้นมาแล้วเนี่ย อย่าไปด้อยค่าผู้อื่นเขา เพราะเราไม่รู้ว่า เงินทองที่เราได้มาเนี่ยนะคะ อนาคตข้างหน้ามันจะอยู่กับเรายั่งยืนได้ตลอดไปไหม นะคะ บางคนได้มามหาศาลรวยเป็นร้อยล้านพันล้านนะคะ กลับมาจน เหมือนเดิมในช่วงข้ามคืนเองนะ นี่คือเวรกรรมนะคะ ลองเอากลับไปคิดค่ะ ถ้าเชื่อว่าเวรกรรมมีจริงน่ะ อย่าไปดูถูกใครเขานะคะ ในสิ่งที่คุณได้มาวันนี้คุณมีเยอะ แต่คุณจะรู้ได้ไงว่าสิ่งที่คุณได้มา ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ มายเลิฟ เจ เจ พูดรวมทุกคนให้คิดนะคะว่า เราได้อะไรมาเนี่ยนะคะ เราร่ำรวยมาแล้ว อย่าไปดูถูกผู้อื่นเขา เพราะเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราร่ำรวยหรือได้มานั้น มันจะอยู่คงทนกับเราได้ตลอดชีวิตของเราหรือเปล่านะคะ เพราะ ถ้าเวรกรรมที่เราทำน่ะ มันมากกว่าบุญที่เราสร้างเนี่ย วันหนึ่งเวรกรรมมาถึง ไม่รู้ว่าเงินทองที่เราหามาได้ในช่วงที่เราทำงานหรือว่าไปเอาอะไรมา ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเนี่ย มันจะอยู่ได้กับเราตลอดชีวิตไหม ไม่แน่ นอนไปตื่นเช้ามาหายไปหมดทุกอย่าง เนี่ย มัน มันมีให้เห็น มันมีให้เห็นในโลกใบนี้นะคะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี ลุงป้านะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้าทุกๆตัวนั่นแหละค่ะ ที่ทำออกมานะคะ เป็นกำลังใจให้กันละกัน ของ ที พี Skin บริษัทมนโอมโฮมซับนั่นแหละค่ะ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ของมาดิพีท ของคุณรัชนีลูทินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณนวัด แล้วก็ของยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนั่นแหละค่ะ ที่ค้าขายทางออนไลน์ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคน ที่ค้าขายทางออนไลน์กันนั่นแหละค่ะใครก็แล้วแต่ค้าขายทางออนไลน์ เราถูกใจใครเราก็เลือกนะคะ สนับสนุนคนนั้นอยู่ที่กำลังของเราด้วยนะคะ อย่าทำให้เกินตัวเวลาเราทำอะไรเราต้องรู้จัก limit ของเรารู้จักกำลังของเราว่า เรามีกำลังเท่าไหร่นะคะ ไม่มีช่วยกันดูคลิปดูไลฟ์สดโดยไม่ข้ามโฆษณา เท่านี้เราก็คือเป็นกำลังแรงใจส่งถึงกันและกันแล้วค่ะ ส่งถึงทุกคนนะคะ มายเลิฟ เจ ให้กำลังใจทุกคนนะคะ เข้าไปดูคลิปบางทีไม่ได้คอมเมนต์นะคะ ดูไลฟ์สดบางทีก็ไม่ได้คอมเมนต์ เวลาเรายุ่งเราอะไรอันนี้ก็ยังไม่อยากคอมเมนต์ไป เพราะว่าคอมเมนต์ไป เราจะได้ทักเพื่อนๆทุกคน แต่เราก็ติดทำโน่นทำนี่ มันก็ไม่สามารถที่จะคอมเมนต์ทักทายทุกคนได้ แต่เชื่อเถอะค่ะ มายเลิฟ เจ เจ ดูให้ตลอดนะคะ คลิปนี้ก็นะคะ พูดประมาณนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะก็ขอให้ เอฟ ซี ที่เข้ามาดู มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ลง เอฟ ซี ป้า เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ หรือใครก็แล้วแต่นะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปนี้เนาะก็ขอให้มีความสุขมากๆ พร้อมครอบครัวนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงโชคโรคภัยไข้เจ็บไม่มีนะคะ ให้มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ ใครที่มีธุรกิจก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นนะคะเฮงๆรวยๆกันทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ